ทีวีดิจิตอลของยี่ห้อ AJ ราคา 1,290 บาท ใช้บัตร แลก 690 ก็เพิ่มเงิน 600 ก็ที่ต่างจากรุ่น 690 ก็คือ ได้เสาอากาศ ถ้ารุ่น 690 ธรรมดาไม่มีเสา แต่ถ้ารุ่นนี้ก็บอกมีเสาในตัว ก็คือแถมเสา ก็มีคู่มือ นะ ก็เหมือนรุ่นทั่วไปคู่มือ แล้วก็ตัวบล็อก นะใช้มือขวาถนัด ตัวบล็อกก็ไม่แตกต่างจากรุ่นราคาประหยัดเท่าไหร่เลย นะ ก็ ดูตูดก่อน เห็นไหมก็จะมี YUV ก็คือเหลืองขาวแดงอยู่แล้วที่เป็น AV แล้วก็ช่อง HDMI ก็มีตรงเนี้ยเป็น Digital Coaxial ที่เอาไปต่อกับ เครื่องเสียงอะสเตอริโอ 5.1 ไม่ได้เป็นเป็น coaxial ไม่ได้เป็น optical นะ เป็น coaxial ก็คือเครื่องเสียง 5.1 เราจะต้องมีพอร์ต coaxial ก็คือต่อสายเนี่ยไปเข้ากับสเตอริโอได้เลย แล้วก็ RF in ก็คือจากเสาอากาศเข้านี่ แล้วก็สามารถเอา RF out ไปต่อเข้าทีวีซ้ำอีกทีนึง ก็คือเหมือนกับแบบว่าทั้ง in ทั้ง out ใช้เสาบ้านที่เป็นเสาตัวใหญ่อะมาเข้า in แล้วก็เอาสายพ่วง out ไปเข้าทีวี คือถ้าดูดิจิตอลก็กดตรงนี้ ถ้าเกิดใช้ทีวีธรรมดาแบบอนาล็อกก็ยังดูทีวีได้อีกเพราะว่ามันใช้ RF แยกไปได้ นะหน้าตาก็รู้สึกว่าจะดูไฮโซกว่า รุ่นราคาถูก เพราะว่ามันมี L มันตรงเนี้ยมันจะเป็นช่อง LED นะ ข้างหน้าก็มีเขียน Set Top Box DVB-T2 แล้วก็มี USB คือเสียบ USB ที่แบบว่าเอาหนังหรือแล้ว record แล้วก็เอามาเสียบได้ ไม่รู้ record หรือเปล่านะ ยังไม่เคยลองอ่ะยังไม่ดูด้านหน้าด้านบนด้านบน ด้านบนนี่เขาบอกเป็นดิจิตอลทีวี USB support ดูหนังฟังเพลงนะเล่น แสดงรายการถัดไปก่อนหน้า ตั้งเวลาหยุดได้ เป็น Full HD 1080นะไอรุ่น 690 มันก็ Full HD เหมือนกันนะที่ใช้ของ Kinetic ก็ชัดเจน ที่เคยสัมผัส นี่ที่มันเพิ่มตัง600ก็คือได้เสาอากาศดิจิตอลของ AJ มานะเสาอากาศ รีโมทก็ รีโมทจะใหญ่หน่อย ดูรีโมทไม่ดูกองแกง นะช่องก็มีปิดเปิดเปิดเสียง pause เปิดช่อง Channel Page down Page up นี่มีปุ่มแดงนี่เป็น Preview Next Left Forward มี Subtitle มี Text นี่มีปุ่ม Record อ่ะสามารถ Record ได้เหมือนกัน คือสามารถเสียบ USB เนี่ย แล้วเราก็ กด Record ชอบช่องไหนกด Record เก็บไว้ดูได้ ระบบเสียงนี่ Audio กดเลือก 2 ภาษาได้ มีทีวีเอ Radio เฮ้ยสงสัยมี FM ในตัวแล้วมั้งเนี่ย กดเป็นโหมด USB เมนู ข้างในก็มีแถมถ่านที่เป็นถ่านรีโมท สาย AV ก็คือรุ่นแล้วสาย AV สาย HDMI 1 เส้น ไม่มีแถมสาย RF เล็กๆให้อีกเส้นหนึ่ง แล้วก็เสาดิจิตอลเสาดิจิตอลแง่งเดียวด้วยนะ เป็นแบบแง่งเดียว แง่งเดียวเอามาประกอบกับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราประกอบก่อน ตั้งกัน ก็ในหน้าเมนูของตัว TV Box เนี่ย ตัวกล่องก็จะเป็นนี้หน้าตามัน นะ พอเสียบเสร็จก็จะเป็นดิจิตอลขึ้นมาปุ๊บ เราก็มาดูที่หน้าจอของบล็อก ข้างบนก็เลือกเป็นภาษาไทย มีหลายภาษา นะ เลือกภาษาไทยดีกว่า ภาษาไทย อังกฤษไทย ความละเอียดภาพมีหลายรูปแบบ ปรับเป็น 720 ก็ได้ ปรับเป็นตามแหล่งที่มาก็ได้ ความละเอียดตามแหล่งที่มาก็ได้ หรือจะเอาเป็นสูงสุดเลยก็ได้ นี่เราเอาสูงสุดนะ เอาสูงสุด เอาสูงสุดดีกว่านะ แล้วก็ สัดส่วนอัตโนมัติ ไฟเลี้ยงเสาอากาศเปิดตกลง ไฟเลี้ยงเสาอากาศเปิดเสียงเตือน ปิดเสาอากาศจะมีไฟเลี้ยงทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน เลขช่อง Channel 05 ไม่ต้องมีก็ได้มันเสาใหญ่นะ เลขช่อง ค้นหาแล้ว มันจะทำการค้นหาเอง พอเราเซตทุกอย่างเสร็จปุ๊บ มันจะทำการสั่นเลยนะ เพราะว่าใช้ iPad ถ่ายหนัก มันก็จะเจอช่องทั้งหมด ตืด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 ถ้าดูจากตัวบล็อกมันจะขึ้นคำว่า searching นะ SRCH ตัวบล็อกนะ แล้วส่วนของตัวจอก็จะทำการค้นหา โอ้ ค้นหานานเพราะว่าเล่นไล่เรียงตามความถี่เลย นี่ก็ 38% ละ มันมีสถานีวิทยุด้วย ถ้าเป็นกล่องรุ่นเล็ก มันไม่แน่ใจว่ามีสถานีวิทยุ มันไม่มีวิทยุ ถ้ากล่องรุ่นเล็กจะมีเฉพาะที่โทรทัศน์ แต่ถ้าเป็นของ AJ นี่มันมีวิทยุด้วย นะ สถานีวิทยุ แต่จะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ลอง สแกนละเอียดดีเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าช่อง ตอนนี้เจอมันบอกว่าเจอ 17 ช่องแล้วอะ นี่ใช้เสาบ้าน เสาใหญ่บนหลังคา แต่ยังไม่ใช่เสาดิจิตอลนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่ช่อง
คอนโดมิเนียมทรอปิคอลโอเชียนวิวหัวหินในอำเภอชะอำร้องเรียน
โอ้
นะครับว่า
ภาพชัดเป๊ะเลยทำไมกระตุกวะ
โอน สิทธิ์ห้องพักแม้ว่าจะทำห้องตามเงื่อนไขสัญญา และส่วนของโครงการถูกฟ้องล้มละลาย และกระทบต่อสัญญาซื้อห้องพัก ติดตามเรื่องนี้ได้ในรายการสถานีประชาชนนะครับ
โอ้ หนัก
ครับ
คือหนัก
บ่ายโมงวันนี้นะคะพบกับช่วงสารพันเพลงลูกทุ่งค่ะ
เสียงกระตุกอ่ะ
จะชวนคุณผู้ชมนั้นฟังเพลงที่มีทำนองจากต่างชาติ
มีบอกความแรงสัญญาณด้วยนะ ช่อง4 13
และเพิ่มความอ้วนไปเรื่อยๆทานอย่างนี้เนี่ยสุขภาพดีนะครับผมนะฮะนี่คือสองเจ้าของ
ค่ะ ถูก อ่า
หวานนะ
เออดีอ่ะ
ฮะ so anyway ก็อันนี้ก็คือนะมีซีเรียลหลายชนิดและมีตั้งกว่า 30 ชนิดนะฮะแล้วก็ นะเขาอยู่ราคาชามละ2ปอนด์50 บาท ก็ประมาณ150 บาท
เวลาไม่นานเพียงสวมใส่แล้วทำกิจกรรมต่างๆ ออกแบบด้วยเนื้อผ้าพิเศษที่ใช้เทคโนโลยี Thermoflex
ช่องโลก้า ใช้เสาบ้านมีกระตุกอ่ะ เออไม่มีสัญญาณแล้วอ่ะ <laughs>
ให้กับ แสดง ไม่มีล่มไม่มีเซไม่มี
กระตุกอ่ะ
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ
เอาอะไรเดี๋ยวลอง test ไปก่อนเดี๋ยวลองเสาทำของมันดู เขาเนี่ยสัญญาณ 5% เองเหรอ ค้างไปแล้ว
หงแดงลิเวอร์พูล
ค่ะ
คงไม่อยากคุยเรื่องฟุตบอล
นี่ 90
ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
มันเศร้าไปทั้งวันเลย
โอ้โหนำมาแค่10มามากมาย ตัวเขาเองเคยบอกด้วยนะคะว่า ถ้าเขา
หัวหินซิตี้ ก็ยังอารมณ์ค้างวิ่งเข้าไปเตะใส่โบแอชชูนอีกนะครับก็ส่งผลให้
ชุด 14 ปีของทีมครับ
ช่อง3 HD
ซึ่งต้องบอกว่าแม้อายุของน้องๆครับจะแค่ม.ต้นแต่การฝึกซ้อม
ราชสีมาถือเป็นโรงเรียนกีฬาอันดับต้นๆของไทย
หลังๆไม่กระตุกละ ไทยรัฐก็ไม่กระตุก
ก๊อฟพิชยะ พร้อมด้วยครู
ช่อง3ที่ธรรมดา เอาช่องหายไปเพียบเลยอ่ะ ไม่ครบทุกช่องด้วย
เดียวไม่พอ ต้องไม่ยอมให้คนอื่นโกงด้วยครับ
โหช่องไม่ครบอ่ะเดี๋ยวลองต่อเป็นเสาดิจิตอลดู
นั่นแหละเขาผู้ชายหมอดีทำไมช่างทำอย่างนั้น
พอเอาเสาดิจิตอลมาต่อเท่านั้นแหละ มันเล็กเกินไปมั้งที่บ้าน ไม่เจอสัญญาณเลยแถวทุ่งคูไม่พบรายการสักช่องเลย คือ แทบไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ต่อไปก็หาช่องไม่เจออ่ะ ไม่เจอสักช่องเลย แล้วมันจะดูอะไร ไม่มีช่องรายการเลย คือเสามันเล็กไปอ่ะ ใส่แล้วไม่สามารถจะหาช่องได้ ไม่มีช่องรายการเลย เกลี้ยงเลยหายหมด คือปกติต้องใช้เสาบ้านอยู่ดีแหละ เสาใหญ่ เสาเล็กไม่ได้ เสาที่แถมมาไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ต่อมาหาสัญญาณไม่เจอ